สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะมาครับมื้อนี้มากิน น่องไก่ตุ๋นกับบ่าวใจนะครับเนาะมื้อนี้ได้น่องไก่ตุ๋นมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะครับนี่นะครับ นี่ครับสองน่อง ครับ น่องไก่ตุ๋น MK เนาะครับเนาะน่องใหญ่ๆเปื่อยๆนะครับนี่ครับ น่องใหญ่ๆเปื่อยๆนะครับเนาะสองน่องนะครับ แล้วก็มีเนี่ยนะครับน้ำซุปน่องไก่ตุ๋นนะครับ แบบเข้มข้นนะครับเนาะแบบเข้มข้นมาครับมากินน่องไก่ตุ๋น MK กับบ่าวใจ นี่ครับมื้อนี้ก็สิกินได้น่องไก่ตุ๋นอย่างเดียวนะครับพี่น้องเนาะนะครับมาเลยครับมากินนำกัน นะครับเปื่อยๆ ครับ เห็นบ่ครับ เปื่อยๆนะครับมาเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ครับ เนื้อเปื่อยๆนุ่มๆครับหอม หอมหอมเครื่อง หอมเครื่องตุ๋นนะครับ ใหญ่ๆเปื่อยๆหอม หอมเครื่องเขาเอิ้นเครื่องหยังเครื่องตุ๋นนะครับเครื่องตุ๋นแซ่บๆครับเปื่อยๆนะครับ มาครับพี่น้อง กินง่ายมากๆพี่น้อง มันเปื่อยดี ไปอยากกินไปซื้อเลยครับนี่อยู่ร้าน MK เพิ่นขายเป็น ข้าวน่องไก่ตุ๋นหรือว่าบะหมี่น่องไก่ตุ๋นก็ได้ครับ แซ่บๆมีน้ำราดเข้มข้นให้ แซ่บครับพี่น้อง น้ำไก่ตุ๋นเข้มข้นครับ หวานเข้มข้น แซ่บๆ เปื่อยแล้วก็หอม หอมเครื่องปรุงเครื่องเทศเนาะครับเนาะหอมๆนะครับ กินง่ายเปื่อยๆ เห็นแล้วมันน่องใหญ่ดีพี่น้อง ก็เลยอยากกินแซ่บๆนะครับ เปื่อยๆแซ่บๆ กินกับข้าวก็แซ่บเด้อครับเนาะ กินกับข้าว กินกับข้าว หรือว่ากินกับบะหมี่ บะหมี่หยก แซ่บครับ กินง่ายนำครับ กระดูกอ่อนๆ เคี้ยวกรุบๆ ครับ น่องแรกหมดไปแล้วครับ นี่น่องที่สองนะครับ แซ่บครับพี่น้อง นุ่มๆ แซ่บๆ บ่แพงเด้อครับพี่น้อง ถูกๆ น่องใหญ่ๆ จั่งซี้ เพิ่นขายบ่แพง ขายคู่กับข้าว หรือว่าขายคู่กับบะหมี่ก็ได้ แล้วแต่พี่น้องมักแบบใด แซ่บพี่น้อง หวานๆ หอมๆ พี่น้อง หนังมันๆ เนื้อนุ่มๆ เปื่อยๆ กินง่ายครับ เบิ่งเนื้อพี่น้อง เนื้อแน่นๆ น้ำซุปตุ๋นเข้มข้นนะครับเนาะ หอมๆ หอมเครื่องตุ๋น แซ่บครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง นุ่มๆ มันๆ หอมๆ เนื้อไก่นุ่มๆ น้ำซุปเข้มข้นครับพี่น้อง หวาน หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องหมัก เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมากินน่องไก่ตุ๋น MK นะครับเนาะ เปื่อยๆ ชิ้นใหญ่ๆ นะครับ เนื้อนุ่มๆ นะครับ แน่นๆ นุ่มๆ นะครับ น้ำซุปเข้มข้นนะครับ หอมเครื่องเทศนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวใจพากินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวใจพากินด้วยครับเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ